สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมา pickacard นะคะที่เกี่ยวกับความรักนะเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะคลิปนี้ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเป็นคนโสดเท่านั้นมาเช็คดูว่าแม่นหรือเปล่าตรงกับคุณหรือเปล่านะคะเอาเป็นว่าทั้งหมดทั้งมวลใช้วิจารณญาณในการรับฟังนะคะวันนี้มีให้เลือกทั้งหมด2กองนะคะกองที่1หินเซเลไนท์กองที่2นะคะตะเกียงนะคะมาดูว่าเนื้อคู่ของคุณคือใครนะคะใครที่เป็นคู่ของคุณนะคะ <laughs> ในชาตินี้ในภพนี้ คลิปนี้จะเป็น timeless คุณเข้ามาดูตอนไหนก็ได้นะคะเช็คดูพลังงานของคุณก่อนว่าตรงว่าใช่หรือเปล่านะคะแล้วก็จะเข้ามาตอนไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราให้ไพ่เล่าเรื่องนะคะเอาเป็นว่าเราต้องเปิดใจนะคะแล้วก็คิดบวกนะคะไม่ว่าจะเป็นการดูดวงแบบ ทิศทางไหนอะไรยังไงก็ตามนะคะพลังแห่งความศรัทธาจะนำมาซึ่งความเป็นจริงแล้วก็ปาฏิหาริย์นะคะโอเคค่ะตั้งจิตอธิษฐานนะคะเลือกได้เลยนะคะก่อนที่จะเลือกกันนะคะเดี๋ยวหมอโบขอส่งสัญญาณนะคะส่งสัญญาณในเรื่องของความรักให้คุณก่อนแป๊บหนึ่งนะ วันนี้จะขอส่งคลื่นพลังความรักนะคะเกี่ยวกับความรัก ล้วนๆนะคะให้กับทุกคนนะคะที่โชคดีนะคะเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆนะคะกับคลื่นความรักนี้นะคะ เฮิร์ต528ค่ะ หลับตาตั้งจิตอธิษฐานนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะมาดูว่า กองไหนที่คุณเลือกนะคะเดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันที่กองที่1ก่อนหินเซเลไนท์นะคะ มาดูว่าเนื้อคู่ของคุณเขาคือใครนะคะก่อนอื่นนะคะก็แน่นอนเราจะเช็คพลังงานกันก่อนนะคะสำหรับผู้ที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ โดยใช้ไพ่เด็กนี้ คนที่เลือกกองที่1เป็นยังไงบ้างนะคะพื้นดวงความรักของคุณเป็นยังไงบ้างขอเช็คพื้นดวงความรักของคุณ Two of Pentacles นะคะ The Star โอ้ Two of Cups ค่ะ Energy ของความรักของคุณดีมากไม่ว่ายังไงชาตินี้คุณก็ต้องเจอคนที่เป็นสัญญาใจกันจากอดีตเพราะว่ามันมี Two of Cups ขึ้นมา Two of Pentacles ขึ้นมาคือคนเก่าๆคนเก่าจากอดีตชาติของคุณนั่นเองนะคะแสดงว่าคุณเคยทำ พันธะหรือว่าทำ soul contract กันไว้ในเรื่องของความรักมี The Star ขึ้นมานะคะเคยขอพรด้วยกันจากอดีตชาติว่าเราจะต้องมาเจอกันนะชาตินี้ภพนี้นะคะ อันนี้คืออะไร The Devil นะคะ อดีตของคุณคนที่เข้ามาเลือกกลุ่มนี้ส่วนใหญ่จะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดี ถูกหลอก เห็นแก่ตัว อยู่ในความลับ หรือว่าถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มัน unhealthy relationship อะแบบเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ราบรื่นนะคะ ที่เคยผ่านมาในชีวิตของคุณ แสดงว่ามันเป็นบททดสอบก่อนที่เราจะเจอคู่จริงของเรานะคะ ว้าว Ten of Pentacles นะคะ ยังไงก็ตามนะคะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมานะคะ ในอดีตนะคะ หรือเขาเรียกว่าสิ่งที่มันร้ายๆในเรื่องของความรักมันมีความสัมพันธ์เกี่ยวกับการเงินด้วย แต่ในที่สุดคุณจะเห็นว่า ใน10เหรียญใบนี้มันคือการแต่งงาน มันคือการแบบได้รวมตัวกันนะคะ กับคนสองคนที่ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันนะคะ หลังจากที่คุณผ่านบททดสอบอะไรต่างๆนานานะคะ คุณนะคะจะได้เจอคู่ของคุณอย่างแน่นอนนะคะ เดี๋ยวจะดูว่ามันเป็นช่วงไหนอะไรยังไงเนาะเดี๋ยว คลิปนี้จะละเอียดหน่อยนะคะ ดังนั้นถ้าละเอียดหน่อยนะคะ หมอโบก็จะแบบว่าเปิดไพ่10ใบนะคะ เพื่อความละเอียดนะคะ เพราะว่า เป็นเหมือนแบบ คู่คุณตลอดชีพเลยเนาะ <laughs> ขอดูอีก5ใบนะคะ Three of Cups ค่ะ ยังไงยังไงนะคะ คุณก็จะได้มีการแบบมีพิธีมั่นหมายแต่งงานแน่นอนนะคะ สัญญาณของคุณในเรื่องของการเจอคู่นะคะ Two of Swords The Chariot บางคนก็เป็นไปได้ว่าอาจจะเจอทางไกลนะคะ อาจจะเจอทางไกลต่างถิ่นต่างแดนนะคะ หรือว่าอะไรนะ ต่างชาติก็ได้นะคะ โอเค เห็นพลังงานนี้ช่วงที่คุณเจอ toxic relationship นะคะ ช่วงชีวิตของคุณที่จะเจอความสัมพันธ์ที่ไม่ดีอ่ะ บางคนอาจจะเจอช่วง40 หรือ 43 40 ถึง 43 ก็ได้นะคะเป็นช่วงที่เจอบททดสอบใหญ่ๆในชีวิตนะคะ บางคนสามารถ เดี๋ยวนะ บางคนสามารถเจอคู่ของตัวเองได้ช่วงอายุ บางคนช่วงอายุ 24 นะคะ บางคนช่วงอายุ 24 แล้วก็ มีช่วงไหนอีก คู่ของคุณนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดิน พฤษภมังกรกัน หรือว่าชาวกรกฎก็ได้ หรือเป็นคนที่อยู่ในเครื่องแบบนะคะ ตัวของคุณเองนะคะ ตัวของคุณเองที่เข้ามาเลือกกองที่1นะคะ คุณมีความเป็นชาวธาตุดินสูงนะคะ มีความเป็นชาวธาตุดินสูง พฤษภมังกรกัน หรือว่าชาวราศีสิงห์ ชาวราศีสิงห์ หรือว่า เมถุนตุลกุมก็ได้นะคะเนาะ เอาละค่ะ ในช่วงจังหวะชีวิตของคุณนะคะ ช่วงที่คุณจะเจอคู่ของคุณนะคะ เดี๋ยว 1 2 3 ช่วงที่คุณจะเจอคู่ของคุณที่เป็นแบบ real soulmate เลย บางคนนะเจอช่วง ตั้งแต่อายุ 28 เป็นต้นไปนะคะ ช่วงที่แบบว่าพวกคุณจะแบบเจอกันแล้วแบบว่าคบกันหรือว่าอยู่ด้วยกันแบบนานๆเลยนะคะ จะเป็นช่วงที่คุณมีอายุได้ประมาณเดี๋ยวนะ8 34 34ถึง36 47ถึง49 หรือ 60ถึง63 นะคะ อาจจะเป็นช่วงที่แบบว่า ใช้ชีวิตแบบว่า ในความสัมพันธ์ที่แบบจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเป็นช่วงชีวิตนั้นนะคะ ทีนี้เรามาดูว่าคู่ของคุณจะเป็นคู่แบบไหนนะคะ บุคลิกของคู่คุณสามารถเป็นได้ทั้งทางไกลหรือคนในเครื่องแบบนะคะ หรือว่าเป็นคนที่คล้ายๆสุขุมนะคะ เป็นคนที่สุขุม หรือมีบุคลิกที่ผิวค่อนข้างสองสีถึงขาวได้นะคะ มาดูเลยนะคะ คนนี้คุณกับเขานะคะ จะมีเคมีที่ตรงกันมากๆ มีแบบความเป็นแบบแรงดึงดูดนะคะ เคมีตรงกันในเรื่องของแบบ ความรักอะนะคะ คนนี้นะคะ เป็นคู่ในลักษณะ true love เป็นรักแท้ของคุณค่ะ เพราะว่าพวกคุณเคยเจอกันมาแล้วหลายภพหลายชาตินะคะอย่างเงี้ย เคยเจอกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ past life relationship เห็นไหม คนคนนี้นะคะ เป็นคนจากอดีตชาติของคุณนะคะ คุณเคยแบบ ร่วมอะไรนะ <laughs> ร่วมทุกข์ร่วมโศกกันมานะคะ เป็น destiny ของคุณ การมาเจอกันกับเขาไม่ได้บังเอิญค่ะ พวกคุณแบบว่าลิขิตไว้แล้ว คุณกับเขาสามารถเจอกันได้โดยคิวปิกก็คือมีคนติดต่อให้ หรืออาจจะเจอผ่าน ออนไลน์หรืออะไรก็ตาม หรือไม่ก็เป็นเกี่ยวกับเพื่อนคุณติดต่อให้นะคะสำหรับคนคนนี้ คนที่3ติดต่อให้อะค่ะ อุ๊ย คนนี้เป็นโชคชะตาของคุณค่ะ บางคนก็เป็น long distance ก็ได้นะคะ เริ่มจากการเป็น long distance ก่อนนะคะ มีโชคชะตานำพาให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาพบได้มาเจอกันนะคะ ทุกอย่างมันถูกลิขิตไว้แล้ว ทุกอย่างมันถูกลิขิตไว้แล้ว เดี๋ยวขอเสริมด้วยอันนี้ ทุกอย่างมันถูกลิขิตไว้แล้ว 12 นะคะ คุณอาจจะเจอเขานะคะ ช่วง ที่คุณเจอเขาอาจจะเป็นช่วงเลข 12 เลข 12 อาจจะเจอเดือน 12 หรือวันที่ 12 นะคะ หรือว่าถ้าคุณยังไม่เจออาจจะเจอแบบหลังจากนี้ไป12 สัปดาห์ 12 เดือน หวังว่าจะไม่ 12 ปีนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับคุณอยู่ในช่วงอายุที่เท่าไหร่นะคะ อันนี้เป็นราศีมีนนะคะ ราศีมีนจะเกี่ยวข้องกับอะไร ราศีมีนนี้จะก่อนที่คุณเจอกันนะคะ คุณจะฝันแปลกๆนะคะ คุณจะมีความฝันแปลกๆ ฝันเห็นคนแปลกหน้า ฝันเห็นแบบอะไรที่มันเป็นแบบ คล้ายๆลางบอกเหตุลางสังหรณ์ฝันถึงอะไรที่แบบเหมือนนำพานะคะ ให้คุณกับเขาได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดาวพุธบางคนเจอจากการเดินทางค่ะ บางคนเจอจากการเดินทางหรือว่าเจอเกี่ยวกับหน้าที่การงานหรือว่าการศึกษาก็ได้นะคะ โอเคนะ ก็ นี่ก็คือคู่ของคุณนะคะ เป็นความรักที่เป็นรักแท้ แล้วพวกคุณเจอกันมาแล้วหลายภพหลายชาติ แล้วก็ทำการแบบ เขาเรียกไงสัญญาใจกันจากอดีตว่าชาตินี้ฉันจะมาพบมาเจออีกนะคะ คุณจะเจอกันตอนไหนไม่สำคัญนะคะ คุณจะเจอกันตอนไหนไม่สำคัญ แต่ที่แน่ๆคนคนนี้เป็นรักแท้ของคุณนะคะ เห็นไหม เหมือนหยินเหมือนหยางเหมือนแบบดวงจิตหนึ่งดวงเขาแบบแยกกันไปเกิดนะคะ แล้วเขาก็มาตามหากันจนเจอ ยังไงยังไงนะคะ คนที่เลือกกองนี้คุณก็มีเกณฑ์ที่จะเจอความรักที่เป็นรักแท้ได้ แล้วเขาคนนี้ก็เป็น past life ของคุณ คือคนจากอดีตของคุณนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีนะคะ ที่ได้มาเจอคลิปนี้ ฝากแชร์ไปนะคะ ยืนยันกับจักรวาลว่าคุณนะคะ ได้พบรักแท้ของคุณนะ ขอให้คุณโชคดีนะคะ love love ค่ะ ทีนี้มาต่อกันสำหรับคนที่เลือกกองที่2นะคะ คนที่เลือกกองที่2สาวกตะเกียงค่ะ สาวกตะเกียงเป็นไงบ้าง เดี๋ยวขอเปลี่ยนสำรับไพ่เนาะ แป๊บหนึ่งนะคะ มาค่ะ สาวกตะเกียงนะคะ ก่อนอื่นจะขอเช็คดวงความรักของคุณก่อนนะคะ พลังงานพื้นดวงของคุณว่าเป็นยังไงนะคะสำหรับคนที่เลือกตะเกียงนะคะ คู่ของคุณคือใครนะคะ จะเป็นคู่แบบไหนเนาะ กองที่2 ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ Seven of Pentacles ใบแรกขึ้นมา Ten of Pentacles Queen of Wands ว้าว สองคทา หก อะไรนะ หกดาบนะคะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้นะคะ ในเรื่องของความรักคุณเนี่ย คุณจะเหมือนค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่หมอบอกว่าคุณเนี่ย จะเจอความรักจากการแบบโยกย้ายเปลี่ยนแปลง หรือว่าจะเจอความรักจากการเดินทาง หรือรวมไปถึงคุณได้ย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนต่างจังหวัดต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยคุณแบบมีโอกาสนะคะ ที่แบบว่า ไม่ได้เจอคนที่ อยู่บริเวณที่คุณอยู่ หรือว่าบริเวณที่คุณแบบภูมิลำเนาของคุณ คุณจะไปเจอคู่ของคุณอยู่ต่างภูมิลำเนานะคะ ต่างจังหวัดออกไปหรือว่าต่างประเทศไปเลยก็ได้อย่างเงี้ยนะคะ โอเค ขอดูให้ครบ10ใบเป็นพื้นดวงเกี่ยวกับความรักของคุณ คลิปนี้จะเป็น timeless ตลอดชีวิตเลยนะ คนที่เข้ามาเลือกกองนี้ส่วนใหญ่นะคะ ก็จะเป็น energy ของคนที่เกิดในสิงห์ธนูเมษก็ได้นะคะ ว้าว Two of Cups มาเหมือนกองเมื่อกี้เลยนะคะ Destiny ขึ้นมา สิงห์ธนูเมษแล้วก็มีความเป็นชาวธาตุดินพฤษภมังกรกันด้วยนะ ห้าถ้วย อันนี้อะไร Page of Pentacles ขึ้นมา เอาละค่ะ ในเรื่องของความรักของคุณนะคะ คุณยังไงยังไงนะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะเจอ ถ้าคุณยังไม่เจอคุณจะเจอแน่นอนนะคะ แล้วคนคนนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นเหมือนพรหมลิขิตนะคะ เพราะเขามากับ The Wheel of Fortune นะคะ King ถือเหรียญมา ความรักของคุณนะคะ พื้นฐานความรักของคุณ ส่วนใหญ่เนี่ย เหมือนคุณจะเป็นคนที่ perfectionist ในเรื่องของการเลือกนะคะ การเลือกความรักที่มัน เป็นคู่ที่เหมาะสมกับคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่คุณมีแรงดึงดูดที่ดีที่จะสามารถดึงดูดคนนี้คนที่ใช่เข้ามาในชีวิตได้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีเขาแล้วหรือยังไม่ได้มีก็ตาม แต่หมอโบบอกเลยว่า ยังไงยังไงนะคะ คุณก็เจอคนนี้นะคะ คือเป็นคู่ของคุณแน่นอนนะคะ แต่ก่อนที่คุณจะเจอบางคนอาจจะเจอความผิดหวังในอดีตมา ถูกเท ถูกหลอกอะไรอย่างน้อยในชีวิตสุดๆเลย แม็กซิมัม 3 ครั้งใหญ่ๆในชีวิตนะคะ ที่แบบว่าเจอแบบความสัมพันธ์ที่แบบฉันรักมากแล้วฉันก็เลิก คือ เขาเรียกอะไรนะ เคยมีความสัมพันธ์ที่จริงจังมาแล้ว หรือว่าไม่รู้อ่ะ เคยเลิกกับความสัมพันธ์มาแล้ว 3 ครั้งคุณถึงจะเจอกับคนที่ใช่สำหรับคุณทุกคนเป็นบททดสอบนะคะ ในชีวิตของเรานะ ดังนั้นก็คือเราจะต้อง เขาเรียกอะไรนะ คิดบวกแล้วก็มีแรงดึงดูดที่ดีนะคะ มาดูคุณเจอเขาหรือยัง ขอดูคู่ของเขา คู่ของคนคนนี้จะเป็นยังไงนะคะ อ่ะ คู่ของคุณนะคะ คุณกับเขานี่มีแรงดึงดูด บางคนจะเป็นคนที่แบบว่าคุณกับเขาเนี่ยมีความชอบที่เหมือนกันนะคะ รสนิยมคล้ายๆกันนะคะ คนคนนี้สามารถเป็นได้นะคะ ทั้งคนที่ อยู่ทางไกลต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะ คุณมีความผูกพันทางด้านจิตวิญญาณกันมาก่อนนะคะ ตั้งแต่อดีตชาติ คนคนนี้ต่างศาสนาต่างวัฒนธรรมก็ได้นะคะ ว้าว ยินดีด้วย คนนี้เป็น soulmate ของคุณค่ะ เพราะขึ้นมา2ถ้วยอย่างที่หมอโบทัก คนนี้เป็น soulmate ของคุณนะคะ soul searching นะคะ soul searching กับ2ถ้วยมันเหมือนกัน soul searching ก็คือว่า จิตวิญญาณพวกคุณตามหากันจนเจอ ถึงเขาจะ แยกออกเป็น2เสียง แล้วก็แยกกันไปเกิดนะคะ เหมือน2ถ้วย แล้วเขาก็มาตามหากันจนเจอ คือทำ soul contract กันไว้แล้ว ทำสัญญาใจไว้จากอดีตชาตินะคะ แล้วได้มาเจอกันนะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากๆ ตอนที่คุณเจอเขาแรกๆอ่ะ คุณจะรู้สึกเหมือนคุ้นมา คุ้นมากๆ คนเนี้ยเหมือนฉันเคยรู้จักกับเขามาแล้ว คุ้นหน้า คุ้นนิสัย คุ้นกลิ่น คุ้นความแบบ เฮ้ย มันคุ้นเหมือนคล้ายๆเดจาวู แต่มันไม่ใช่ มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มัน intense เหมือนเรารู้จักกันมานานแสนนานอะไรอย่างเงี้ย คนคนนี้นะคะ คนคนนี้นะคะ การเข้ามาของกันและกันพวกคุณกับเขาเนี่ย จะเป็นความรักที่คล้ายๆแบบความรักแบบไม่มีเงื่อนไขก่อน ไม่ว่าจะมาจากพี่จากน้องจากเพื่อน หรือว่าจากคนที่หวังดีปรารถนาดีนะคะ มันจะเริ่มจากตรงนั้นก่อน จุดนั้นก่อนนะคะ และสุดท้ายนะคะ karmic relationship คนนี้ไม่ว่าจะมาในรูปแบบใดเขาคือ soulmate ของคุณนะคะ แล้วก็มากับ คือมันเป็นกรรมนะคะ กรรมมีทั้งกรรมดีกรรมไม่ดี เราเคยทำภารกิจร่วมกันมาก่อนนะคะ ทำกรรมดีและกรรมไม่ดีร่วมกันมาก่อน แล้วก็พวกคุณทำสัญญาใจกันไว้ว่าจะมาเจอกันนะคะ เคยร่วมทำอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันมาก่อนนะคะสำหรับคุณและก็เขา และที่สำคัญคุณกับเขาเป็นความสัมพันธ์ที่มันลึกซึ้งมากๆ ลึกซึ้งเกินที่คุณจะบรรยายได้ว่าเฮ้ยทำไมคุณรักเขาได้มากขนาดนี้ หรือเขารักคุณได้มากขนาดนี้นะคะ ถ้าใครยังไม่เจอคุณต้องเจอก่อนแล้วคุณถึงจะรู้สึกคำคำนี้นะคะ <laughs> คือมันมีแรงดึงดูดนะมันมีแรงดึงดูดมากๆ คุณกับเขาอ่ะ ดึงดูดซึ่งกันและกัน จนแบบว่าไม่เชื่อว่าเฮ้ยจะมาบรรจบกันได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของเขาเป็นยังไง ลักษณะของเขา ขอดูลักษณะของเขาที่ลึกซึ้ง ลักษณะของเขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ฮอตมากนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ฮอตมาก แล้วก็มีเสน่ห์ภายในนะคะ แบบน่าหลงไหล แล้วก็มีความแบบลึกลับน่าค้นหาอยู่ในตัวนะคะ คนคนนี้ คนคนนี้แน่นอนนะคะ The Death ขึ้นมา เขาเป็นคนที่จริงจังมากๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ รักรักมาก เกลียดเกลียดมาก นี่คือ inner ของเขาเลยนะคะ รักมาก เกลียดมาก คนนี้นะคะ มาจากอดีตชาติของคุณนะคะ Judgment มันเป็น energy ของกรรมเก่า หรือว่าการที่แบบการรอคอยมาถึงจุดสิ้นสุด ไม่ว่าคุณจะยังไม่เจอเขาคนนี้ แต่ยังไงชาตินี้คุณจะเจอเขาแน่นอนนะคะ คือมันถูกลิขิตไว้แล้วว่าคุณกับเขาต้องมาเจอกันนะคะ บางคนแบบรอคอยที่จะมาเจอกันและกันหลายภพหลายชาตินะคะ แต่อันเนี้ยคือมาถึงจุดสิ้นสุดของการรอคอยยังไงคุณกับเขาต้องได้เจอกันแน่นอนนะคะ คุณจะเจอกันอะไรยังไง ขอดูหน่อยสิ คุณจะเจอกันอะไรยังไง เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ถึงไหนละ คุณอาจจะเจอกันในช่วง บางคน 30 ถึง 33 44 ถึง 46 57 ถึง 59 นะคะ เป็นช่วงที่ทุกอย่างแบบลงล็อกสำหรับพวกคุณอย่างเงี้ยนะคะ นี่คือช่วงที่พวกคุณจะสามารถเจอกันได้นะคะ มาดูเสริมอีกนะคะ อุ้ย อันนี้นะคะ อันนี้ก็เป็น North Node South Node คือเขาเรียกว่าจุดประสงค์ของการเกิดนะคะ พวกคุณมาทำภารกิจบางอย่างร่วมกันนะคะ ในภพนี้ในชาตินี้ อันนี้เรือนที่ 9 เรือนที่ 9 จะเป็นเรือนแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรือนแห่งต่างประเทศ หรือว่าเป็นเรือนแห่งสุภะนั่นเองนะคะ คนนี้จะมาในลักษณะแบบว้าว <laughs> สนับสนุนคู่บุญคู่บารมีค่ะ เลิศค่ะ ช่วยเหลือเกื้อกูลอะไรอย่างนี้ อันนี้มาเลยนะคะ คนนี้เขาจะเป็นคุณอาจจะเจอเขาผ่านหน้าที่การงานด้วยอีกหนึ่งอย่างนะคะ หน้าที่การงานนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับธุรกิจหรือหน้าที่การงานนะคะ หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่สามารถที่จะจริงจังได้ แต่เป็นเหตุเป็นผลไปสักประมาณนี้นะคะ โอเคนะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ดึงดูดคู่ของคุณนะคะ ขอให้เป็นจริงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด confirm ดวงของตัวเองไว้ ฉันเจอคู่ฉัน <laughs> ฉันเจอ soulmate ของฉันแล้ว อะไรอย่างนี้นะคะ เนาะ ขอให้ทุกอย่างโอเคนะคะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามานะคะ บางครั้งคุณอาจจะเจอเขาแล้วก็ได้นะคะ โอเคนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ love love ค่ะ